สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี คุยเรื่องดาวข้างเรื่องดวงชาวราศีมังกร มาเลทไปนิดนึงนะคะนี่ก่อนก่อนที่จะเข้าเรื่องนะ ขอแนะนำน้องวิเตอร์ลับบิดซึ่งเขามีชื่อว่าน้องสร้อยอัมพันธ์หรือท่านผู้พันเขามีตัวตนนะ เพราะว่าเขาคือเจ้ากระต่ายยักษ์เฟมิใจแอนที่พี่เลี้ยงไว้เนาะแต่ว่าตัวตัวจริงอ่ะเขาจะขี้อายเขาให้เขาขึ้นมาเขาไม่ขึ้นเนาะโอเค เข้าเรื่องเลยดีกว่านะ เอฟ ซี คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องชาวราศีมังกร มังกรกับภาพรวมในปีหกเจ็ดที่มีอิทธิพลของดาวเสาร์ จะย้ายในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างเรียกเสาร์ที่ย้ายมานี้จะ ทำปฏิกิริยากับดาวราหูที่ให้คุณอยู่ตลอด ยาวๆจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนพฤหัสที่เล็งลัคนาจะมีเกณฑ์ได้ผู้อุปถัมภ์ค้ำชูเป็นอย่างดี คุณจะมีหนี้ที่เป็นหนี้ส่วนดีเข้ามาในชีวิต การงานการงานของคุณในเดือนมกราถึงเดือนพฤษภาคมยังไม่ค่อยจะแจ่มใสหรือยังไม่ค่อยเคลียร์นะอาชีพการงานของคุณอาจจะต้อง ขุกขักไปอีกเล็กน้อยนะคะพฤศจิกายนเป็นต้นไปจะดีรอดดีรุ่งทำอะไรใครก็ชื่นชมยินดีและก็ไม่มีอุปสรรคนะคะการเงินการเงินภาพรวมในปีหกเก้าเนี่ยจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองจะด้วยอิทธิพลของดาวราหูที่เป็นเกษตรในภพการเงินด้วยนะก็อยากรับเยอะก็จ่ายเยอะสิ่งที่ต้องรู้ไว้เขาเรียกว่า อิทธิพลของ การทำงานออนไลน์ก็เรียกจะได้เงินมโหฬารจะได้เงินก้อนโตพูดอะไรใครเชื่อพูดอะไรใครซื้อพูดอะไรเอ่อใครชื่นชมโดยเฉพาะอาชีพที่เป็นเซลล์นะคะ ความรักความรักของชาวราศีมังกรในปีหกเก้า มีโอกาสสละโสดแบบ ได้เจอคนดีด้วยได้เจอคู่แท้ด้วยแล้วก็เป็นคู่ที่มีฐานะเว่อร์ๆด้วยเออ นะ เอ่อในช่วงเดือนพฤศจิกายน ดาวราหูที่ทับลัคนาเอ่อจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ทั้งเรื่องคู่ครองคนรักและการย้ายที่อยู่นะ คนมีคู่มีการวางแผนที่ดีก็จะไม่มีปัญหาใดๆเกิดขึ้นนะและก็จะไม่มีเรื่องเสียหายคุณต้องวางแผนนะคุณต้องวางแผนสุขภาพต้องระวังโรคที่เกี่ยวกับการกินทุกอย่างอะไรที่เข้าปากโรคภัยไข้เจ็บต้องระวังและมีโรคที่เกี่ยวกับเรื่องการปวดหลัง นะการปวดหลังหรือการปวดกล้ามเนื้อต่างๆนะคะ แนะนำ ว่า ไม่ควรดื่มแอลกอฮอล์เยอะและ อย่าซีซัวรับปากใครโดยที่ไม่ไตร่ตรองไว้ก่อนว่าคุณทำได้หรือไม่ จะเสียเพราะปากนี่นะมันจะลิงก์กับอะไรมั้ยเรื่องที่พี่บอกว่าสุขภาพสุขภาพคือถ้าเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพคือ การกินอะไรที่เข้าปาก จะเป็นเรื่องเสียหายต่อคุณต้องระวังและอะไรที่ออกจากปาก ก็เป็นเรื่องเสียหายก็ต้องระวัง นะพูดดีเป็นสีกับปากพูดมากปากจะพาจนนะคะแนะนำเรื่องการทำบุญกับผู้ยากไร้จะเป็นการบรรเทาเบาบางกับอุปสรรคขวากหนามที่จะเข้ามาในชีวิตของชาวมังกรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะอย่างไรก็ตาม มังกรเที่ยวนี้ ต้อง เอ่อเจอกับผู้คนมากหน้าหลายตาเพราะว่า มังกร เป็นดาวเสาร์และเสาของคุณจะย้ายเข้าอยู่ในภพสหัชชะ ก็คือผู้คนรอบข้างสังคม นะจะชื่นชมยินดีกับคุณหรือจะ ทำให้คุณรู้สึกต่ำตมก็ขึ้นอยู่กับ ความ รอบคอบความ วางแผนหรือการเอ่อ เขาเรียกเขาเรียกอะไร การวางตัวของคุณสำคัญมากถ้าคุณวางตัวดีนะสังคมรอบข้างนี้แบบจะช่วยส่งเสริมคุณนะอย่างที่บอกคุณจะเจอคนดีคู่ดี นะเพราะว่าอันเนี้ยอิทธิพลของชาวมังกรคือ คิดมากเลือกมากรอบคอบบางทีละเอียดยุบยิบเกินไปอ่ะบางทีทำให้คุณเสียโอกาสนะอันนี้ฝากฝากไว้เป็นข้อคิดของชาวราศีมังกรนะคะเมื่อชาวมังกรทราบภาพรวม คร่าวๆแล้วก็อยากให้ตรวจ ดวงตรวจดาวของคุณในทุกๆเดือนต่อไปด้วยเพราะว่า เราจะต้องมีดาวอื่นๆ จรเข้ามากระทบราศีของเรานะคะก็เราจะได้ไม่เดินทางผิดพลาดนะเพราะว่าการอ่านดาวของพี่พี่จะ พยายามให้เราเข้าใจว่ามันคือแผนที่ที่เราเอากลางไว้ดู เพื่อเราจะได้เดินทางได้ปลอดภัยที่สุดเท่านั้นเองนะคะขอบคุณที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ค่ะพี่กับน้องผู้พันไปก่อนนะ เรามาต่อด้วยชาวราศีกุมเลยคลิปนี้จะเป็นคลิปของสามราศีนะคือราศี มังกรกุมและมีนอ่า เอฟ ซี คุณต้องเราเข้าเรื่องชาวราศีกุมขอแนะนำน้องผู้พันนะคะก็เป็นกระต่ายปีเตอร์แรบบิทนะคะเป็นกระต่ายที่ช่วยฮีลใจ ให้พี่มีกำลังใจสู้กับอุปสรรคนานาประการที่ถาโถมเข้ามาและก็ เอ่อเป็นกำลังใจให้พี่ได้ทำคลิป มาให้น้องๆได้ฟังกันนะคะ เอฟ ซี คุณเรื่องดาวข้าวเรื่องดวงชาวราศีกุมภาพรวมของคุณมีดังนี้ ราหูที่ทับลัคนาถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน หกเก้า โดดเด่นมีเสน่ห์กล้าได้กล้าเสียแต่ก็ยังประมาทไม่ได้เพราะอิทธิพลของราหูคือเงาและการเปลี่ยนแปลง คุณก็ต้องเปลี่ยนแปลงปรับปรุงไปเรื่อยๆและต้องดำรงอยู่ในศีลธรรมเน้นย้ำเสมอนะคะสำหรับชาวราศีกุม การงานจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้ท้าทายคุณต้องลุยอย่าปล่อยผ่านเพราะพระรหัส ที่จะกำลังจะเข้ามา ในภพอรินะมันมีเกณฑ์สองอย่างคือผู้ใหญ่ อาจจะจับผิดส่วนหนึ่งและก็มีผู้ใหญ่ที่สนับสนุนคุณด้วยส่วนหนึ่งงานที่ปรึกษา จะเป็นอาชีพที่ดีเยี่ยมสำหรับคุณงานที่เป็นงานที่ประสานระหว่างเขา กับเขาเราเป็นตัวกลางก็ถือเป็นเรื่องดีนะคะ การเงินการเงินเนี่ยเขาเรียกว่า คุณจะมีภาระเกี่ยวกับ เรื่องที่ดินหรือคุณอาจจะมีการซื้อที่ดินเข้ามาใหม่เป็นการแก้เคล็ดไว้ก็ได้นะคะเพราะมันอาจจะมีเรื่องสภาพคล่องเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ โชคลาภโชคลาภยังมีตลอดทั้งปีนะคะแต่ห้ามโลภห้ามโลภโมโทสันและห้ามโกง นะห้ามเอาเปรียบ จริยธรรมศีลธรรมคุณต้องมี นะไม่งั้นอิทธิพลทางด้านร้ายของราหูจะเข้าสิงสู่คุณทันทีความรักเจ้าชู้ไก่แจ้อย่าหาเรื่องปวดหัวเข้ามาในชีวิตเลยสำหรับคนมีคู่แล้วขอให้ดำรง ตน คงในความรักของคุณไว้ให้ดีคนโสดคนโสดเจอคนในเครื่องแบบเข้ามาอาจจะเป็นนักการเมืองก็ได้นะแต่ วิธีการแนะนำว่าคบกันอย่างเงียบเชียบจะดีกว่าอย่าเป็นข่าวเลยนะคะมันจะเป็นประเด็นสุขภาพสุขภาพเนี่ย เออเขาเรียกว่า <coughs> อาจจะต้องระวังเรื่องเบาหวานนะเบาหวานแล้วก็ เอ่ออะไรที่เป็นเรื่องของการขยายตัวนะคะเพราะว่าพระรหัสเนี่ยมันหมายถึงการขยายตัวการเบ่งบานการเพิ่มตรงไอ้เพิ่มเอ่อเพิ่มเพิ่มเติม <coughs> ดังนั้นก็ต้องระวังการเลือดตกยางออกด้วย นะเล็กๆน้อยๆสิ่งที่ อยากจะให้เป็นข้อคิดสำหรับชาวราศีกุมในช่วงเวลานี้ก็คือ ต้องสร้างนะสร้างเนื้อสร้างตัวให้ชัดเจนและทำให้จริงจังนะ อิทธิพลของดาวประจำตัวคุณคือราหูจะทำให้คุณพุ่งทะยานขึ้นสู่ความโด่งดังและโดดเด่น อย่าปลอมอย่ากะล่อน แล้วคุณจะเป็นตัวจริงเป็นตัวเลือกให้กับคนอื่น ที่เข้ามาอุ้มชู คุณให้โด่งดังนะคะ ภาพรวมของชาวราศีกุมก็ถือว่ายังดีอยู่นะเพราะอิทธิพลดาวของคุณน่ะเขามีพลังอยู่นะคะอย่างไรก็ดีเมื่อเราทราบภาพรวมชัดเจน เป็นที่ประจักษ์แล้วราศีกุมก็ต้องไม่ประมาทเช็คดวงเช็คดาวของคุณกับอาจารย์ที่คุณนับถือหรือกับคลิปที่คุณชอบดูหรือกับคลิปที่คุณคิดว่ามันแม่นยำและตรงกับของคุณนะคุณต้องเช็คดาวในของคุณด้วยนะคะสิ่งที่พี่พูดไปมันคือภาพรวมเฉยๆนะอย่างไรก็ตามขอบคุณที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นะคะวันนี้พี่กับน้อง สร้อยอัมพันธ์หรือท่านผู้พัน ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ อ่าคลิป สุดท้ายคือ ชาวราศีมีนชาวราศีมีน ภาพรวมนะคะมีนพี่ขอแนะนำให้เจอกับน้องสร้อยอัมพันธ์น้องปีเตอร์ลับบิดที่เป็นกระต่ายถ้าคุณเคยดูหนังเนาะเขาเป็น กระต่ายเฟมิไจแอนเป็นกระต่ายยักษ์ที่พี่เลี้ยงไว้แต่นี่คือตัวแทน นี่คือกำลังใจ เวลากลับบ้านมาคนนี้แหละที่ฮิวใจพี่ให้พี่มีกำลังใจต่อสู้กับอุปสรรคและก็การทำงานคนเราเนะมันต้องมีใครที่เป็นกำลังใจสักคนหนึ่งเนาะโอเค เอฟ ซี คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องชาวราศีมีนจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ในปีสองพันหกสิบเก้าภาพรวมของคุณคือ แบกภาระแต่เป็นภาระที่ดีเป็นภาระที่งอกเงยอย่าเพิ่งตกใจนะคะความสำเร็จที่ได้มาอย่างยากเย็นและเหน็ดเหนื่อยหนักอึ้ง นะเป็นภาระและเป็นอิทธิพลของดาวเสาร์ที่เข้ามาทับลัคนา เสาร์นั้นเวลาให้โทษก็หนัก อึ้งเวลาให้คุณก็มหาศาลดังนั้นอย่ากลัว เราจงใช้อิทธิพลด้าน ดีของเสา นะคะ เพื่อความสำเร็จและในด้านอุปสรรคของเสาเป็นแรงผลักดัน การงานมกราพฤษภาเป็นช่วงเก็บตัวรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีระวังคำพูดคำจาอย่าไปหาเรื่องทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับใครเด็ดขาดอาจจะมีคดีความขึ้นลงขึ้นศาลแนะนำให้ประนีประนอมดีที่สุดนะคะพฤษภาไปแล้วชีวิตจะพลิกคุณจะเกิดใหม่คุณจะมีความรุ่งเรืองความ อุปถัมภ์ค้ำชูมีกุยนังมีคนเข้ามาให้โอกาสใหม่ๆคุณจะได้เริ่มอะไรดีๆใหม่ๆแต่อย่าลืมว่าอิทธิพลของเสามันคือภาระแต่เป็นภาระที่งอกเงยและเป็นภาระที่ดีและเป็นภาระที่ยิ่งใหญ่และเป็นภาระที่หนักอึ้งนะคะ ในดีมีเสียในเสียมีดีเคยเตือนไปแล้วนะการเงินพระรหัสเอ้ราหูในภพวินาศคุณจะได้เงินจากเรื่องลับๆต้องไม่ประมาทคุณอาจจะมีผู้มีอิทธิพลช่วยคุณอยู่ข้างหลังคุณอย่าไปคุยโม้โอ้อวดไปคุยโตว่ามีคนช่วยถ้าคุณพูดปุ๊บคนช่วยคุณเขาจะหนีทันทีเพราะเขาไม่ต้องการให้คนอื่นหรือสังคมรู้ว่าเขาอยู่เบื้องหลังคุณ ความรักของชาวราศีมีนรอบคอบและอย่าเครียดเกินไปในคนที่มีคู่และมีประเด็นนะคะ คุณอาจจะได้ไปทำงานด้วยกันคนโสดคนโสดจะได้คบ คบคนที่มาช่วยแบ่งเบาภาระนะหรือหรือจะได้คนเข้ามาช่วยอุปถัมภ์นะคะสุขภาพต้องระวังโรคกระดูกเส้นประสาทหรือเกี่ยวกับโรคเก่าๆจะกำเริบหรือโรคเครียดสวดมนต์ไหว้พระทำสมาธิจะแก้เคล็ดได้ นะคะสิ่งที่ต้องเตือนคืออย่าสร้างหนี้ แบบ แบบแบบไม่เป็นเรื่องเป็นราวนะคะหรือ ต้องสร้างหนี้ให้ถูกกับดาวเสาร์ดาวเสาร์คือที่เข้ามาทับลัคนาเนี่ยถ้าคุณจะเป็นหนี้นะคุณต้องเป็นหนี้ลักษณะแบบเป็นหนี้บ้านที่ดินเป็นหนี้อสังหาริมทรัพย์เป็นหนี้ที่ กอบกู้ชีวิตของคุณเป็นหนี้ที่เป็นการเริ่มต้นในการสร้าง ให้มันมีอนาคตนะแม้จะเหนื่อยยากในตอนแรกเพราะเสาร์ก็จะทดสอบคุณก่อนและคุณจะประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ในภายหลัง นะคะ ข้อที่จะต้องเตือนคืออย่ารับภาระจนมากเกินไปอะไรที่เสียแล้วเสียไปปล่อยมันไปอย่าหันไปกลับ ชามข้าวใบเก่ามันแตกแล้วไปหาชามใหม่ มันอาจจะดีกว่าชามเก่าด้วยซ้ำอย่ายึดติดนะคะสำหรับชาวราศีมีนชาวมีนน่ะเมื่อทราบแล้วว่า ชะตาชีวิตของเราในสองปีครึ่งจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เราก็ใช้อุปสรรคเป็นแรงผลักดันใช้ความสำเร็จ เป็นกำลังใจเพราะอิทธิพลของเสามีทั้งร้ายและดีก็ขอให้ ชาวราศีมีนตรวจสอบดวงตรวจสอบดาวของคุณในเพจที่คุณชอบหรือใน หมอที่คุณ เชื่อถือ นะแล้วก็คุณชื่นชอบนะคะหรือคลิปของพี่ก็ตามไว้เป็นแผนที่ชีวิตนะคะอย่าไป เครียดหรืออย่าไป ทำอะไรในสิ่งที่มันจับต้องไม่ได้หรือหรือเอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันเป็นเป็นเป็นเรื่องของที่พี่ต้องเตือนชาวราศีมีนคือมีนเนี่ย บางทีเวลาความเป็นที่เป็นดาวพฤหัสเนาะ เวลาเขาเชื่อถืออะไรแล้วเนี่ยถ้าเป็นพฤหัสล้วนๆพฤหัสแบบเต็มเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะเวลาที่เขาจริงจังอะไรก็ตามเขาจะเปลี่ยนตัวเองไม่ได้เลยเขาจะแบบยึดมั่นเขาจะอยู่ในกรอบในสี่เหลี่ยมอยู่ในอยู่ในวังวน นี่ถ้าเกิดจังหวะช่วงไม่ดีดวงไม่ดีไปเจอมน มนขังมนภาวะหรือ เอ่ออิทธิพล อิทธิพลที่มาทำให้ เกิดความงมงายขึ้นมาโอ้ที่นี่ถอนตัวไม่ขึ้นความเสียหายที่เกิดขึ้นกับมีนเนี่ยเวลามันมีมันมียิ่งใหญ่เยอะมาก ด้วยอิทธิพลเสาด้วยก็ต้องระวังอิทธิพลของพฤหัสด้วยต้องระวังคุณกำลังจะหลุดพ้นแล้วดังนั้นตั้งจิตอธิษฐานดีๆทำบุญไหว้พระนะคะแผ่เมตตาไปหาเจ้ากรรมนายเวรนะคะคุณจะได้หลุดพ้นน้องมีนเนี่ยพี่ เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นห่วงมาตลอดสองปีที่ผ่านมายังไงก็ อขอขอบคุณที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งติดตามมานะคะ วันนี้พี่กับน้องสร้อยอัมพันธ์ ขอลาไปก่อน ขอให้ชาวมีนมีความสุขกับ ชีวิตที่กำลังจะ ดีในวันข้างหน้านะคะ คลิปนี้อาจจะไฟเฟยไม่ค่อยดีเพราะว่าพี่ไม่มีเวลาเข้าออฟฟิศ ก็เลยอัดอยู่ที่บ้านมันก็เลยมีแสงเงาหน่อยนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ ไปก่อน บ๊ายบาย